สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊ดาจะมาแชร์วิธีการเลาะเปลือกอัลมอนด์ง่ายๆ พร้อมแล้วเราไปทำกันเลย ลงมือเฮ็ด อัลมอนด์พร้อมนะคะ เราก็เปิดเลย น้ำเย็นน้ำอุ่นไม่มีปัญหาเลยจ้า เอาน้ำก๊อกธรรมดาของเรานี่แหละจ้า เอาเปิดน้ำให้ท่วมไปเลย เสร็จแล้ว เราก็เทน้ำที่เป็นฝุ่นๆออกหน่อยนะจ๊ะเทออกเลยไม่ต้องไปเสียดาย เสร็จแล้วเปิด อ้าว ห่วย <laughs> เสร็จแล้วเปิดน้ำใส่อีกจ้า เปิดน้ำให้ท่วม แช่ไปเลยจ้า 15 นาที ถึงครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาแกะกันนะจ๊ะ หลังจากแช่น้ำผ่านไป 15 นาที เราก็มาแกะเปลือกออกเลยนะจ๊ะ ง่ายๆ แค่บีบเปลือกก็ล่อนออกแล้ว ลองทำกันดูนะจ๊ะ เห็นไหม แค่บีบเปลือกก็ล่อนอย่างง่ายดาย หลังจากนั้นจะเอาไปคั่วไปทำไปยำไปอบ ไปใช้ประโยชน์อะไรก็แล้วแต่เชิญตามสำบายเลยเด้อ ลองทำกันดูนะจ๊ะ ง่ายๆ สบายๆ สไตล์เจ๊ดา หากคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ดาแน่เด้อค่ะเด้อ Thank you หลายๆ บ๊ายบาย